พี่น้อง ผู้รักประชาธิปไตยที่รักทุกท่านครับ วันนี้ พี่น้องมากันเยอะแยะ และผมได้ข่าวว่าโน่นกำลังหลั่งไหลเข้ามาในสนามนี้ตบมือต้อนรับพี่น้องเราหน่อยครับพี่น้องครับ พี่น้องที่รัก วันนี้สถานการณ์ของประเทศ ถ้ามอง กันให้ชัดเจน ว่า สถานการณ์ของพี่น้องผู้รักประชาธิปไตย จากหนัก กลายมาจิ๊บจ้อยเบาๆพวกเราสู้ได้อย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ เพราะว่า เราคงจำได้ครับว่า เมื่อ2 เดือนที่ผ่านมา การออกมา ต่อต้านรัฐบาล ขับไล่ นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรและขับไล่ตระกูลชินวัตรในวันนั้น โดยอ้างพรบนิรโทษกรรมครับพี่น้อง ความเห็น ของนักศึกษาอาจารย์ในมหาวิทยาลัยที่เขาบริสุทธิ์ ที่เขาไม่เห็นด้วยจริงๆ เขาก็ออกมาต่อต้าน แต่หลังจาก รัฐบาลรัฐสภาทั้งสองสภา ได้ถอยพรบนิรโทษกรรมแบบสุดซอยทั้งหมดคือไม่มีอยู่ในสภา เพราะฉะนั้นเหตุผลในการชุมนุมไล่รัฐบาลเงื่อนไขนี้หมดไปแล้วใช่ไหมพี่น้องมันหมดไปแล้วเงื่อนไขที่ชุมนุม เพราะฉะนั้นคนส่วนหนึ่ง ที่ไม่เห็นด้วย คนส่วนนี้ วันนี้ออกมาคัดค้านนายสุเทพเทือกสุบรรณครับพี่น้องครับ นักศึกษา หลายมหาวิทยาลัย อาจารย์ หลายมหาวิทยาลัยที่เคยร่วมมือกับสุเทพเทือกสุบรรณ วันนี้มาจุดเทียนกันทุกคนแสงสว่างตอนทุ่มเต็มพรึบทั่วประเทศไทยครับวันนี้คัดค้านการปิดกรุงเทพของสุเทพเทือกสุบรรณ เพราะการกระทำของสุเทพ สร้างความเดือดร้อน การปิดเมืองหลวงนั้น เมืองหลวง เป็นของคนไทยทั้งประเทศ เป็นเมืองหลวงเป็นศูนย์กลางของประเทศไทย เป็นศูนย์กลางอำนาจ ศูนย์กลางการศึกษา ศูนย์กลางเศรษฐกิจ ศูนย์กลางของการบริหารประเทศ ไม่ว่าศูนย์ราชการ มีอยู่เป็นศูนย์กลางในกรุงเทพทั้งหมด ศูนย์เศรษฐกิจศูนย์การคมนาคม เพราะฉะนั้นการปิดกรุงเทพคือสร้างความเดือดร้อนไม่ใช่คนกรุงเทพอย่างเดียวคนไทยทั่วประเทศเดือดร้อนไปหมดครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ คนทั้งประเทศจึงออกมาต่อต้านม็อบนายสุเทพเทือกสุบรรณ ยกเว้น คนปากใต้บางส่วน ที่ พวกสสพรรคประชาธิปัตย์ นักการเมืองภาคใต้ ตั้งแต่ระดับท้องถิ่น จนถึงนักการเมืองระดับชาติ สร้างอาณาจักร สร้างอิทธิพล ไว้ เพื่อที่จะครอบงำปากใต้ตลอดเวลาที่มีอำนาจทางการเมือง บังคับ ขู่เข็น พี่น้องชาวปากใต้ ถ้าใครไม่มาร่วมถูกหมายหัวครับพี่น้องครับนี่คือเรื่องจริงพี่น้อง พี่น้องเห็นไหมครับว่า พี่น้องประชาชน ใครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย ต้องการลงสส สมัครในนามพรรคเพื่อไทยมันก็เอา M70 เอา M16 ไปยิงบ้านพรุนไปหมดทั้งหลังครับพี่น้อง นี่คือการสร้างอาณาจักรสร้างอิทธิพล ของนักการเมืองปากใต้เพื่อครอบครองปากใต้ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นว่า ถนนสายใต้ เต็มไปด้วยรถตู้ รถบัสรถส่วนตัวปิกอัพ ขนมวลชนจากปากใต้ขึ้นมาปิดกรุงเทพครับพี่น้อง ผมมั่นใจครับว่า วันนี้คนกรุงเทพ จากการชุมนุมร่วมครั้งแรกกับม็อบนายสุเทพ หายไปเกินครึ่งแล้วครับพี่น้องครับนี่คือลางแพ้ของนายสุเทพเทือกสุบรรณ การต่อสู้ ทางการเมือง คือการต่อสู้ทางความคิดทางการเมือง การต่อสู้ในการบริหารและแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชน ว่าคุณจะทำอย่างไร แก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนอย่างไร แต่วันนี้การพัฒนาการต่อสู้ทางการเมืองของนายสุเทพ พัฒนาไปสู่การใช้กำลังใช้อาวุธสร้างความเดือดร้อน ทำตัวเป็นกบฏยึดประเทศไทยทำรัฐประหารโดยประชาชนซึ่งไม่สามารถได้รัฐาธิปัตย์อย่างแน่นอนผลที่สุดสุเทพคือกบฏกับพี่น้อง การปฏิวัติในโลก มีสองส่วนครับ ส่วน ที่เห็นชัด การปฏิวัติในประเทศคอมมิวนิสต์ เขา ปฏิวัติโดยประชาชน ปฏิวัติโดยประชาชนสร้างกองทัพติดอาวุธให้ประชาชนแล้วมาต่อสู้กับกองทัพของกลุ่มคนคุมอำนาจแล้วก็สามารถชนะกองทัพและการชนะกองทัพได้นั้นเขาต้องมีมวลชนสนับสนุน หนึ่งมีทั้งมวลชนสองมีทั้งอาวุธที่เขาสู้กันมาหลายปีจึงจะรบชนะครับพี่น้อง แต่วันนี้นายสุเทพเทือกสุบรรณขนมวลชนมาส่วนหนึ่ง ที่สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ และมวลชนในภาคใต้ ขึ้นมา บอกว่าจะปฏิวัติด้วยกำลังของนายสุเทพล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์และถ้าได้รัฐาธิปัตย์จะตั้งนายกรัฐมนตรีด้วยตัวของนายสุเทพเองนี่คือความต้องการ ตั้งสภาประชาชน 499 คนครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นการกระทำอย่างนี้ และไม่ได้รัฐาธิปัตย์การต่อสู้ นับวันที่จะเตี้ยลงเพราะฉะนั้นวันนี้สุเทพคือกบฏแน่นอนครับพี่น้องสุเทพคือกบฏแน่นอน พี่น้องที่รักครับ วันนี้ในการต่อสู้ของสุเทพนั้น ขาดความชอบธรรมลงทุกวัน เกินเหตุผลเกินประโยชน์ที่คนไทยทั้งประเทศจะได้รับ แต่เป็นประโยชน์ของนายสุเทพที่จะต้องการอำนาจเพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นการแย่งอำนาจระหว่างกลุ่มนายสุเทพและลูกพี่มันกับพี่น้องประชาชนที่ใช้อำนาจมอบให้นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เป็นผู้ได้อำนาจรัฐาธิปัตย์ เพราะการต่อสู้ในระบบ ตามระบบประชาธิปไตย ต่อสู้ในระบบรัฐสภา ต่อสู้ที่เลือกตั้งกันมา ทุกครั้งครับ ผมจำได้พี่น้องประชาชนจำได้ ถ้าต่อสู้ในระบบพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีวันชนะประชาชนไม่มีวันชนะในเครือข่ายผู้รักประชาธิปไตยได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว ถ้าเลือกตั้งอีกต่อไป พรรคประชาธิปัตย์ก็จะอายขายขี้หน้าคนทั้งประเทศและอายทั่วโลกว่าเลือกตั้งทุกครั้งแพ้ทุกที แล้วอภิสิทธิ์จะเอาหน้าไปซุกไว้ที่ไหนครับพี่น้องเขาจึงคัดค้านการเลือกตั้งปฏิเสธการเลือกตั้งไม่ส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งในครั้งนี้เพราะถ้าส่งก็แพ้อีกต่อไปครับพี่น้อง พรรคประชาธิปัตย์ก็เลยใช้แนวทางที่ทำอยู่เหมือนกับที่ทำในวันนี้ คนมาแสนคน200,000 คน และบอกว่ามวลมหาประชาชนทั้งประเทศ เป็นสิบสิบล้านคน แล้วก็นั่นแหละคือมวลมหาประชาชนของนายสุเทพ แต่ความเป็นจริงคนแค่200,000 กว่าคนกับคน70 ล้านไหนคือมวลมหาประชาชนครับพี่น้อง เอาอย่างนี้พี่น้องครับ วันนี้มีผู้ขอใช้สิทธิ์ล่วงหน้า เฉพาะในกรุงเทพครับ900,000 กว่าคนเกือบล้านคนก็มากกว่าคนที่ล้มการเลือกตั้งของนายสุเทพเทือกสุบรรณและพี่น้อง แล้วคนทั้งประเทศ ขอใช้สิทธิ์ล่วงหน้า 2,160,000 กว่าคนครับพี่น้องมากกว่าม็อบนายสุเทพหลายล้านเท่าแล้ว หลายสิบเท่าแล้วพี่น้องนี่คือการบอกถึงพี่น้องประชาชนว่าพวกเราพี่น้องคนไทยต้องการเลือกตั้งไม่ต้องการไอ้เทือกตั้งใช่ไหมพี่น้องนี่คือการแสดงออกของพลังประชาธิปไตยทุกคน พี่น้องครับ วันนี้ ที่กรุงเทพ เราจะเห็นครับว่า นายสุเทพเทือกสุบรรณวันนี้ประกาศจะเอาคนมาปิดกรุงเทพ5 ล้านคน แต่วันนี้นายสุเทพมีคน 35,000 คนทุกจุดแค่นั้นเอง หลายจุดครับพี่น้อง วันนี้ ที่ลาดพร้าวที่นายสุเทพปิดเมื่อคืน วันนี้ปิดไม่ได้เพราะไม่มีมวลชนรถสามารถขับเคลื่อนเดินทางได้โดยสะดวกครับพี่น้อง เพราะไม่มีมวลชนมาปิด มีบางจุดเท่านั้น จุดหนึ่งมีไม่เกิน 3,000 คน 4,000 คน 5,000 คนรวมแล้ว 35,000 คนครับพี่น้อง แล้วยังอ่านหาร ออกมาบอกว่า จะปิดวิทยุการบินจะเข้าไปยึดให้ได้ พี่น้องครับเครื่องบินทุกลำ ที่บินผ่าน น่านฟ้าประเทศไทย เขาจะต้องใช้วิทยุการบิน นำทางครับพี่น้อง จะขึ้นจะลง ลำไหนจะบินอย่างไร ต้องฟังจากวิทยุการบิน ถ้าพวกมันยึดวิทยุการบินก็ไม่ต่างกับยึดสนามบินสุวรรณภูมิพี่น้องไม่ต่างกันเลย เชิญเถอะพวก เชิญเถอะเทพจะได้รู้ว่านรกมีจริงในวันนี้ เชิญเลยพวก พี่น้องครับ วันนี้สังคมโลก จับตาประเทศไทยมากที่สุด ข่าวการปิดถนน ข่าวการชุมนุม ของม็อบกปปส. ซึ่งยืดเยื้อยาวนานมา70 กว่าวันแล้ว คนสังคมโลกประชาชนเขามองครับว่า ระหว่างฝ่ายรัฐบาล ซึ่งเป็นฝ่ายประชาธิปไตย กับฝ่ายนายสุเทพ ซึ่งเป็นตัวแทนสมุนรับใช้เผด็จการอย่างชัดเจนในวันนี้เขาเปรียบเทียบเห็นชัดครับพี่น้องว่าทั่วโลกต่างชาติเขาจะหนุนใครเชียร์ใครเห็นใจใครวันนี้ชัดครับว่า หลายประเทศส่งทูตมาให้กำลังใจยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีของเราว่าสู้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  มหาอำนาจหลายประเทศครับ วันนี้เขายืนยันชัดเจน ไม่ว่ายุโรปเอเชีย และในทวีปอเมริกา ประเทศสหรัฐอเมริกาจีนเกาหลีญี่ปุ่นทั่วโลกครับ เขาบอกว่า เขา ให้ คนไทยแก้ปัญหาอย่างสันติวิธี ขอให้คนไทย ให้มีเลือกตั้ง ขออย่าให้ มีรัฐประหารเกิดขึ้นในประเทศไทยครับพี่น้อง นี่คือการส่งสัญญาณของทั่วโลกว่า การเมืองต้องแก้ด้วยการเมือง ทหารอย่ามายุ่ง พี่น้องครับ วันนี้ในม็อบกาดนายสุเทพ ผมขอฝากบอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ว่า ทหารที่มาเป็นกาดให้นายสุเทพนั้นลาออกแล้วยังครับคุณประยุทธ์ดูหน่อยลูกน้องท่านไปเป็นกาดนายสุเทพถ้าอยากเป็นกาดต้องลาออกจากการเป็นทหารของชาติครับพี่น้องครับใช่ไหมครับเพราะกินเงินภาษีของพวกเรา แล้วไปเป็นกาดให้โจรกบฏได้อย่างไร พี่น้องครับ วันนี้ที่เราออกมา นักศึกษาที่บริสุทธิ์ฝ่ายประชาธิปไตยเขาต้องการประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นวันนี้หยุดรัฐประหารต้านกบฏให้ได้พี่น้องครับ สู้ไหมครับ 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 ขอบคุณครับพี่น้องครับ